สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้เราก็ไม่ได้เจอแม่แม่สตอรี่มานานแล้วนะคะ ที่แม่แม่ทำเรื่องการกินค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะข้าวเย็นเหลือแล้วก็ไปเอาผักกะเพราบ้านยายๆมานะคะแล้วก็มี ของหวานก็คือส้มนะคะแล้วก็มีอันนี้น้ำพริก ยายๆทำไม่นานแล้วมาแก้ม <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมากิน อุ้ยลืมเอาส้อมมาอีก แซ่บเดี๋ยวมานะคะแม่ไม่มีการตัดต่อนะขอไปเอาส้อมก่อน มาแล้วค่ะ ไม่มีการตัดต่อไปได้คลิปไป3วิเพื่อความแซ่บ นะคะ ไม่ได้กินโชว์นานแล้วไปดูคลิปเก่าๆที่แม่ๆกินโชว์นะคะก็คนก็ชอบดูนะเวลาเรากินนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยแม่ๆกินข้าวอร่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูใหม่ ไม่มีผักเลยค่ะตู้ ขอบอกว่า แซ่บมากเลยค่ะผักกะเพราใหญ่ๆ หมูก็ขอบอกว่าหมูแบบมันๆติดมันๆนิดๆ ขอโทษนะทำไมกล้องแม่มืดจังแป๊บนึง ขาวไปไหม ขาวไป ขอน้ำพริก ขออนุญาตใช้ช้อนนี้เลยกินคนเดียวไม่มีใครกินกับเรา อร่อยมากค่ะ ไม่มีผักแก้มนะปกติแม่ๆต้องมีผักใช่ไหมคะเคี้ยวผักดังๆก๊บๆๆใช่ไหม บางคนเห็นแม่ๆไปขายของใช่ไหมคะ ชอบทำค่ะหาทำไปด้วย หาทำไปเรื่อยเดี๋ยวแม่ๆจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแม่ถึง ไปขายของตลาดเช้านะคะ ก็ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็ต่างทำหน้าที่ของตนเองใช่ไหมคะแม่ก็ว่างนะคะแล้วก็ด้วยเดิมทีก็ขายของให้น้องไอซ์อยู่ใช่ไหมคะเป็นกระเป๋าถักแล้วแม่ก็แบบอุ้ยอยากทำอะไรของตัวเองที่แบบว่า ไม่ต้องแบบ ต้องไปซื้อเขาไปอะไรเนี่ยก็คือสั่งทำออเดอร์เลยนะคะก็ประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละก็สั่งไปนะคะแล้วก็ ซื้อเศษสินค้ามาแล้วก็มาขายได้เลยนะคะแล้วก็มีมาดู สินค้าเราหน่อยว่าโอเคไหม การเย็บการอะไรดีไหมก็แค่นั้นเองดูแลแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรไปหาสินค้าตามสำเพ็งอะไรพวกนี้โอ้โหแดดร้อนแล้วที่จอดรถก็ยากมากนะคะแม่ก็เลย ให้ลูกสาวสั่งแล้วแม่ก็มานั่งขาย ก็ไปได้ที่ตลาดของ การเคหะค่ะดีมากเลยเพื่อนๆลองไปดูนะคะตลาดเช้าสมมุติว่าแม่ๆเนี่ย ไปก็6 โมงนี่ก็ไปตั้งโต๊ะละ ไปจัดร้านลูกค้าก็เริ่มมา7 โมงนะคะพอประมาณ11 โมงแม่ๆก็เริ่มเก็บแล้วค่ะขอบอกว่าขายดีไหมก็การค้าขายก็เป็นบางวันนะคะว่าขายดีขายไม่ดีนะคะแต่แม่ๆนี่ขอบอกว่าเรื่องค้าขายเนี่ยขอให้บอกชอบค้าขายมาแต่สมัยเด็กๆแล้วนะคะเป็นคนที่แบบชอบขายชอบ present รีวิวสินค้าที่เราขายนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าใส่ใจกับทุกสินค้าเลยที่แม่ๆขาย นะคะแล้วก็ทำมาได้ก็โอเคนะ แม่จะเล่าย้อนไปเมื่อตอนก่อนปีใหม่นะคะแม่ๆก็เห็นกระเป๋าของแม่ๆแล้วใช่ไหมคะกระเป๋าไหมพรมเป็นแบบว่าคล้องมือนะคะเดี๋ยวตรงนี้มีไหมเอ่ย อ๋อมีเดี๋ยวอาจจะให้มาแนะนำตัวอย่าง สัก2 ใบเนาะ สัก2 ใบ โอเค จะมา present ให้คุณลูกค้าดูนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ที่แม่ๆก็คือกระเป๋าเป็นไหมพรมนะคะ ขอบอกเวลาเลือกสินค้าแม่ๆเป็นคนเลือกเองนะ ว่าต้องเอาแบบไหนอันนี้เห็นไหมคะอันนี้มาดู sample เพิ่มนะอยู่ในห้องอยู่3 ใบนะคะ ต้องดูด้วยว่าเราส่วนมากเราจะขายแบบว่าถ้าเกิดตอนปีใหม่นะคะมันก็จะเน้นสีแดงเขียวอะไรพวกนี้นะคะแม่ๆก็ตามเทศกาลเลยนะคะเดี๋ยวแม่ๆจะมาให้ดู กินไปด้วยคุยไปด้วยเนาะ ขอบอกเมื่อตอนก่อนปีใหม่เชื่อไหมคะแม่ๆขายกระเป๋ารุ่นนี้ เรียกว่าสั่งสต็อกนี่แบบเยอะมากอะนะคะเนี่ยค่ะ รุ่นนี้ แล้ววัยรุ่นก็กำลังฮิตด้วยนะคะ แล้วก็แม่ๆก็คือเราจะมามันตอนมาเราก็มาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ใช่ไหมคะ แม่ๆก็มาดูรายละเอียดของสินค้าเราก่อน แล้วก็ใส่แพ็กเกจใหม่ ติดสติกเกอร์ Merry Christmas Happy New Year เข้าไปนะคะ แล้วก็แพ็กเกจให้สวยๆ ขายใบละ100นะคะ แม่ๆขายใบละ100เชื่อไหมคะ บางทีมีคุณลูกค้ามาอุดหนุนแม่ๆนะ บางทีเขาก็เรียกคุณอิวนะคะ ก็แบบขายของคุณอิวพี่เอาเลือกให้พี่เลยนะ10ลาย แพ็กเกจเรียบร้อยเลือกคุณอิ๋วเลือกให้ด้วยนะ20ใบบางทีก็เนี่ยแม่ๆก็ได้ตามเนี้ยออเดอร์บางวันมีอยู่ลูกค้าอยู่คนนึงคะเชื่อไหมเอาของแม่ๆเป็นเกือบ100ใบอ่ะ ก็แบบโอ้โหโชคดีมากเลยก่อนปีใหม่แล้วก็เราหาสินค้าที่แบบว่าถูกกับที่คุณลูกค้าต้องการด้วยนะคะเช่นแบบนี้เนี่ยสวยมากเลย แม่ๆก็ต้องดูลายด้วยนะคะว่าเอาลายที่สวยๆแล้วก็ดูเกรดดีหน่อยนึงนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นที่ชอบสีสันแม่ๆก็จะแนะนำประมาณนี้ค่ะ หรือถ้าคนที่ว่ามีอายุหน่อยๆแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะใส่ได้หลายลายลายกราฟิกอย่างเงี้ยนะคะเชื่อไหมก่อนปีใหม่ขายดีมากเลยนะคะแล้วหลังปีใหม่พอปีใหม่แล้วก็ยังขายดีอีกนะคะก็ได้กระเป๋ารุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะไปหาแม่ตลาดเช้าก็ได้นะคะการเคหะนวมินทร์ซอย8นะคะไปได้เลยแม่ๆก็จะขายของอยู่นั่นแหละแต่ก็ไม่รู้จะลงล็อกไหนนะคะก็ประมาณดูกันนะคะก็มาเล่าให้ฟังแม่ๆไปขายของก็สนุกดีนะคะ6 โมงไปตั้งร้านดูความเช็คความผมยาวแล้วนั่นเหมือนนั้นไม่เคยนั่นเลย ก็ไปตั้งร้าน6 โมงลูกค้าเริ่มมา7 โมง11 โมงแม่เตรียมเก็บของกลับบ้านละถึงบ้านก็ประมาณ เที่ยง ก็เสร็จภารกิจรอบเช้าตอนนี้กลับมาถึงก็ทำงานบ้านของเราต่อเป็นแม่บ้านนะคะตอนเช้าเป็นแม่ค้าตอนเย็นเป็นแม่บ้านเป็นไงคะแม่ๆคุยดีด้วยแล้วก็กินน่าอร่อยด้วยใช่ไหมกินต่อ ก็ เดี๋ยวนี้แม่ๆขายจันทร์ถึงศุกร์ นะคะจันทร์ถึงศุกร์ไปขายได้เลย เสาร์อาทิตย์ก็บางทีก็ถ้าเกิดว่าดูตามเทศกาลถ้าเกิดวันเสาร์ก็ไปสักเสาร์หนึ่งเผื่อลูกค้าแบบว่า เขาไม่ว่างวันธรรมดาก็ไปวัน เสาร์นะคะ สนุกค่ะขายของ เพื่อนๆถามว่าไปขายของตลาดเช้า ค่าที่เท่าไหร่นะคะ ช่วงเนี้ย เมื่อปีที่แล้วอ่ะแม่ขาย ล็อกนึงอ่ะ2 คูณ 2อ่ะนะคะก็ประมาณ170นะคะ170 บาท แต่เขาเพิ่งจะมาขึ้นราคาเมื่อตอนเดือนนี้เองเป็น180แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการร่มก็30 บาทหรือโต๊ะจะไม่ต้องเอาไปเองก็โต๊ะ20 บาทนะคะไปขายได้เลยตอนนี้180 บาท โอเค พี่ไม่พี่ละแม่ว่าเอาอะไรไปก็ขายได้จริงๆเดี๋ยวอยู่ที่เรา ไอ้นั่นมีมนุษยสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะคะบางทีลูกค้าก็แบบ ขอเบอร์เนี่ยขอเบอร์ไปก็เวลามีลายใหม่ๆเราก็ส่งให้เขาดูอะไรเงี้ยก็จะเป็นลูกค้าประจำเรานะคะ นั่งเล่าด้วย กินด้วย มีเรื่องอะไรจะเล่าอีก บางทีเพื่อนๆถามว่า แล้วกระเป๋าถักยังทำขายอยู่ไหมขายอยู่นะคะ ส่วนมากกระเป๋าถักจะเป็นทาง IG นะคะร้านชอเชอร์ วันนี้เด็กหยุดเสียงเจียวจ้าก็เลย แม่จะ มาบอกว่าคนเราอะนะคะถ้าเกิดว่า ขยันอะอยู่กรุงเทพอะไม่อดตายนะอะไรๆก็ขายได้หมดเลย อยู่ที่จะทำไหมแค่นั้นเอง สนุก เมื่อวันเสาร์ที่แล้วแม่แม่ไปขาย ลูกสาวไปด้วย นะคะลูกสาวไปด้วยลูกสาวบู๊ขายดี เวลาแม่อยู่ขายคนเดียวแม่ต้องเช็คดีๆนะเวลาคนเขาโอนเขาโอนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะขายดีขายดีมากบางทีก็แบบ งงอะนะบางทีก็ขายกระเป๋าใบละ50บ้างเซลล์50 บาทกระเป๋าธรรมดา100บ้างบางทีก็ให้แบงค์ร้อยมาจะทอง50 บาท ลูกสาวบอกแม่100เอาลืมดูที่เนี่ยขายคนเดียวเวลาวุ่นๆชุลมุนวุ่นวายเหมือนกัน จะบ่งบอกว่าขายดี วันนี้วันหยุดนะคะก็เลยแบบว่าทำทั้งสองอย่างเลย นั่งกินโชว์ได้แต่โชว์ก็ <laughs> เมนูบ้านๆมากเลย ผักกะเพรา ก็นานๆก็ไปดูคลิปเก่าๆก็คิดถึงเพื่อนๆเลยนะคะที่แบบ ชอบมาถามว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างทำน้ำพริกอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้หลานสาวมาหรือยังน้องน้ำหวานนะคะ เดี๋ยวเห็นว่าปิดเทอมนี้ว่าจะมา ลงมาเที่ยวนะคะเดี๋ยวรอดูว่าน้องน้ำหวานจะทำคลิปอะไรให้พวกเราดูอีกนะคะ แสงมันนั่นมากเลยอะมืดๆไงไม่รู้ หน้าดำอะ แต่แม่แม่ทำรีวิวกระเป๋าแต่ละใบแต่ละรุ่น นะคะ ชวนเพื่อนๆมากิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะขายของอันนั้นนะคะ มาอยากจะถามอะไรเรื่องการขายของตลาดเช้า คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ๆก็จะไปตอบนะคะ ว่าจะจองล็อกทำยังไง อะไรประมาณเนี้ย พิมพ์ไว้เลยเดี๋ยวแม่จะเข้าไปตอบนะคะ มาเป็นเพื่อนกันที่ตลาด วันนี้ น้องๆที่ตลาด ทักมาถามตั้งแต่เช้าว่าวันนี้พี่ไปขายไหม ล็อกไหน พี่บอกวันนี้พี่เกเร วันนี้พี่อยากอยู่บ้าน ล้างปากด้วยส้ม หวาน จะมีเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก เรื่องที่ตลาด หวานมากเลยค่ะเพื่อน ส้ม เคยมีคนถามว่า ของที่ตลาดอะ ส่วนมากเป็นของมือหนึ่งหรือมือสอง มีทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งมือหนึ่งด้วยมือสองด้วย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปขายอ่ะให้ไปลองชมตลาดก่อน ว่า จะขายแบบไหนดีที่แบบว่ามันจะไม่แบบว่าตรงกับแม่ค้าคนอื่น เช่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็แหวกแนวไปเป็นชุด ผ้าฝ้ายบ้างอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เหมือนคนอื่นเขาส่วนมากก็เป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่หรือว่าชุดคนอ้วนอย่างแม่ๆอย่างเงี้ยแม่ๆก็สรรหาเวลาไปก็จะมองเดี๋ยวชุดคนอวบคนอ้วนอย่างเงี้ยเพราะเรา เป็นเสื้อผ้าที่หายากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แม่ๆก็จะมาบอกเล่าว่าช่วงนี้แม่ๆทำอะไรอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ที่ห่างหายไปนานเรื่องการกินการทำกับข้าวนะคะ ตอนนี้ก็เลยเป็นแม่ค้าช่วงเช้านะคะบางทีกลับมาบ้านเหนื่อยๆก็อาบน้ำนอนยาวเลย นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปดู TikTok ของแม่ๆสตอรี่ด้วยนะคะ จะเริ่มเล่นแล้วนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้อร่อยมากเลยผักกะเพราใหญ่ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย